สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เกิดอะไรขึ้น เชียร์ ฑิฆัมพร อันฟอลโลว์แฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก ลือเลิกเงียบ ทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อนางเอกดังอย่าง เชียร์ ฑิฆัมพร อันฟอลโลว์แฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาว เชียร์ ฑิฆัมพร ปัจจุบันได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ นอกเหนือจากงานเบื้องหน้าและตอนนี้เชียร์ ฑิฆัมพรก็ได้หันไปทำเบื้องหลังเป็นผู้จัดละครด้วย และเป็นที่ทราบกันดีว่าตอนนี้ เชียร์ ฑิฆัมพร กำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซบิ๊กธนพล และหลายๆคนก็รอลุ้นคู่นี้ให้เข้าพิธีวิวาห์กันไวๆ เพราะเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว ทำเอาชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อนางเอกดังอย่าง เชียร์ ฑิฆัมพร อันฟอลโลว์แฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก โดยก่อนหน้านี้ทางเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ว่า มีคู่รักมาดเท่เขาอันฟอลกันอีกคู่ละนะ เนี่ยเนี่ยจะมีคู่เลิกเงียบกันอีกละหรา ล่าสุดทางข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเฉลยว่าคู่รักมาดเท่นั่นคือคู่ของเชียร์ ฑิฆัมพร ไฮโซบิ๊ก ที่ตอนนี้เธอนั้นได้อันฟอลโล่ฝ่ายชายไปเรียบร้อยแล้วแต่ด้านฝ่ายชายยัง follow อยู่นั่นเอง งานนี้เรื่องราวจริงเท็จจะเป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวมาชี้แจงอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ